สวัสดีครับพบกับม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมพามาส่งงานครับที่บ้านคุณโจครับที่มีนบุรีครับ สระนี้นะครับเป็นสระน้ำล้นนะครับขนาด 2.7 คูณ 8 เมตรครับ ครับด้านนี้ก็จะเป็นที่นั่งนวดจากุซซี่นะครับแรงๆแบบนี้เลยนะครับกลับบ้านมาก็มานั่งพักผ่อนนั่งนวดในสระว่ายน้ำได้นะครับ ตัวกระเบื้องที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวหินธรรมชาติสีอ่อน2นะครับน้ำที่ได้ในสระก็จะเป็นสีฟ้าใสแบบนี้เลยนะครับ ครับและด้านนี้นะครับก็จะเป็นหน้าน้ำล้นนะครับ2ด้านนะครับเดี๋ยวผมให้ดู พร้อมจิ๊กซอว์สีดำนะครับตัดกับตัวขอบสระสีขาวสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากได้สระว่ายน้ำสวยๆไว้ในบ้านแบบนี้นะครับติดต่อเรามาได้เลยครับที่ม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven นะครับเราพร้อมไปมอบความสุขให้ท่านถึงที่เลยครับ วันนี้ก็ลากันไปด้วยสระว่ายน้ำสวยๆแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ